พลังเกษตร 30 years of experience in agricultural media.
ผมอยากให้ ลุงชาญแนะนำตัวหน่อยครับ
วิชาญคงจันทร์ครับ
ตัวลุงชาญเองอะครับอยู่ในวงการการเลี้ยงกุ้งมาสักระยะประมาณกี่ปีแล้วครับ
ผมอยู่ในวงการกุ้ง33 ปีครับ
33 ปีก็คือเริ่มตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่กุ้งอันนี้เลยไหมครับเริ่ม
ใช่ครับใช่ตอนนั้นก็ไปเริ่มต้นด้วย
เลี้ยง
การไปเป็นนักวิชาการให้กับบริษัทใหญ่เขา3 ปีก็หลังจากนั้นก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวในชื่อของชอเทคนิคกุ้งเนี่ยนะครับอีก
ครับผม
30 ปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ลุงชาญเลี้ยงกุ้งขาวเป็นหลักไหมครับ
เลี้ยงกุ้งขาวครับ
เลี้ยงกุ้งขาวมานี่ก็คือระยะในเวลาที่ออกมาจากบริษัทใหญ่เลย
ก็ออกมาจากบริษัทก็ตอนนั้นก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวในชื่อร้านชอเทคนิคกุ้งครับเป็นห้องแลบในการตรวจเช็คคุณภาพน้ำและโรคกุ้งนะครับคล้ายๆเป็นรูปแบบของคลินิก
อืมครับ อื
แล้วก็จำหน่ายพวกเวชภัณฑ์เคมีภัณฑ์อาหารสัตว์นะครับอาหารสัตว์น้ำเนี่ยก็ทำแบบนี้มาตลอด30
มครับ
ปีแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็ทำบ่อเลี้ยงกุ้งไม่มากผมไปเลี้ยงประมาณสัก2 บ่อ 3 บ่ออะไรแบบนี้ไปเลี้ยงเพื่อต้องการจะเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวของการเลี้ยงกุ้งจริงๆเพื่อสามารถที่จะตอบคำถามกับคนที่เลี้ยงกุ้งด้วยกันเนี่ยนะครับคือสามารถที่จะพูดคุยเป็นภาษาเดียวกันได้คือเราทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่เลี้ยงกุ้งเลยเราขายอย่างเดียวเราแนะนำอย่างเดียวเนี่ยคือมันจะเป็นข้อที่มาอ้างเสมอว่าแล้วแกเองไม่ได้เลี้ยงกุ้งแกมาให้คำปรึกษามาให้คำแนะนำอย่างเดียวผมก็เลยเลี้ยงกุ้งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำการทดลองศึกษาวิจัยเรื่องราวของการใช้สินค้าแต่ละตัวก่อนที่จะนำมาใช้หรือนำมาขายในร้านเนี่ยนะครับนำเสนอเกษตรกรคนเลี้ยงกุ้งด้วยกันเนี่ยคือจะได้มั่นใจในตัวสินค้านั้นๆด้วยก็คือคล้ายๆเป็นบ่อทดลองนะครับของผม
อืม อืม ครับ อืม ก็คือ
ครับ
ตรงนั้นณเริ่มต้นใช่ไหมครับก็คือเราก็เริ่มมาจากไม่กี่บ่อเลย
ใช่ใช่แล้ววันนี้ก็ทำแบบนั้นมาตลอดครับก็คือเลี้ยงกุ้งอยู่2 บ่อ 3 บ่อแล้วก็มีการทดลองใช้สินค้ามาตลอดบริษัทไหนมานำเสนอสินค้ากับเราเนี่ยนะครับก็คือเราเองก็จะมีข้อเสนอเป็นสิ่งแรกเลยบอกถ้าสินค้าคุณดีจริงก็โอเคผมขอมาทำการทดลองพร้อมกับเอาผลการทดลองการใช้เนี่ยให้กับบริษัทถ้ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเราก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลกลับไปที่บริษัทได้
อืม ครับ
แต่ถ้าสมมติว่ากรณีว่าสินค้ามันใช้แล้วเนี่ยนะครับมันไม่ดีเนี่ยไม่ดีเราก็สามารถคอมเมนต์ไปได้ว่าเราไม่ประทับใจด้วยเหตุผลนั้นเหตุผลนี้ซึ่งเราจะใช้ห้องแลบของเราเนี่ยนะครับเป็นตัวตรวจวัดแต่ถ้าสินค้าตัวนั้นออกมาดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะคุยกับบริษัทในเรื่องราวของการค้าการขายการนำมาเสนอให้กับคนเลี้ยงกุ้งรายอื่นๆเนี่ยนะครับเป็นการขยายตลาด
อืม ก็คือลุงชาญไม่ได้เลี้ยงกุ้งขายเป็นจำนวนมาก
ไม่ได้เลี้ยงฟาร์มใหญ่ๆเป็นเกษตรกรรายย่อยถ้ามองและเป็นเกษตรกรรายย่อยครับ
ครับ แต่คือ เลี้ยงไปก็เก็บข้อมูลไปใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือเป็นบ่อทดลองมากกว่า
อืม
เลี้ยงบ่อกับประมาณสัก2 ไร่ 3 ไร่ครับไปเลี้ยงความเค็มต่ำก็มีคือไม่มีความเค็มเลยก็มีแล้วก็ความเค็มสูงจัดก็มี
อืม อืม ก็คือเลือกวิธีการเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราก็ทำในสิ่งที่ ผลิตภัณฑ์เขา รู้ว่ามันดีจริงไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็มันสามารถมายืนยันกับคนที่จะมาใช้สินค้าได้ชัดเจนว่าสินค้าตัวนี้ครับผมได้ใช้ที่ฟาร์มของผมแล้วได้ทดลองในบ่อของผมแล้วผลออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม
นะครับเราเองก็ได้สบายใจเวลาขายสินค้าไปเนี่ยถ้าบอกว่าคือไม่ไปหลอกเขา
อืม
นะครับเขาเองก็สบายใจว่า ทางลุงชาญเองได้เอาไปใช้แล้วสินค้าตัวนี้ผลออกมาแบบนั้นแบบนั้นเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจ
ก็คือเรามีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาขาย
ครับนำมาใช้และนำมาขายเนี่ยก็ต้องมั่นใจสินค้าด้วยตัวเองก่อน
อืมทำอย่างนี้มาตลอด30 ปี
ถูกต้องครับ
และจนในทุกวันนี้ ในพื้นที่ของที่ลุงชาญดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับเกษตรกรมีความมั่นใจเยอะขึ้นมากไหมครับ
ก็จริงๆแล้วผมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจตรงนี้มาเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะครับประมาณในพื้นที่ประมาณ 4-5 อำเภอเนี่ยนะครับลากตั้งแต่สทิงพระระโนดปากพนังหัวไทรเชียรใหญ่ นะครับก็คือในจุดพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังว่างั้นนะครับ
ครับ
ก็จะมีห้องแลบอยู่ประมาณ 4-5 จุด อำเภอละ1จุด1 จุดก็ลูกค้าก็ไปใช้บริการกันทุกวันเลยครับวันหนึ่งประมาณสัก10
อืม อืม
รายต่อ1สาขาก็เท่ากับว่าวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีเกษตรกรเข้ามาใช้บริการห้องแลบปรึกษาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 40-50 รายทุกวันครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงร้านชอเทคนิคกุ้งตั้งอยู่ในพื้นที่อะไรครับ
ในพื้นที่ของโซนลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ
นะครับมีอำเภอระโนดมีหัวไทรมีปากพนังมีเชียรใหญ่
จุดเริ่มต้นจากพื้นที่ไหนก่อนครับคุณชาญ
สาขาแม่อยู่ที่อำเภอหัวไทรครับ
ใช้ระยะเวลาสักกี่ปีครับคุณชาญในการขยายสาขาตรงนั้น
ก็5 ปีครับหลังจากที่เราเปิดสาขาแรกมันไปได้สวยไปได้ดีก็เลยขยายสาขา
อืม
ออกไปเรื่อยๆหลังจากที่มีสาขา1ไปสาขา2ใช้เวลาประมาณ5 ปีครับ
ทีนี้พอเราขยายสาขาอย่างเงี้ยครับแล้วในส่วนของการทดลองเราก็ยังทดลองอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เพราะถือว่าเป็นโซนพื้นที่เดียวกัน
อ๋อ ก็คือเรียกว่าในควบคุมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
ทีนี้พอประสบการณ์30 ปีที่ลุงชาญเข้ามาอยู่ในวงการนี้ครับ เราได้มีการ แนะนำหรือให้ความรู้เกษตรกรเป็น วิชาการมากขึ้นใช้
ใช่ครับก็คือจุดหลักของเราเลยใช้วิชาการในการนำในการทำการค้านั่นก็คือเอาตัวนำก็คือเอาวิชาการก็เป็นตัวนำก็ถือว่าเป็นวิชาการที่ใช้ห้องแลบใช้นักวิชาการนะครับเข้ามาร่วมในการนั่งตรวจน้ำวิเคราะห์น้ำนะครับให้คำแนะนำก็จะเป็นนักวิชาการที่จบสาขาประมงมาครับ
อืม อืมครับ อืมครับทีนี้ถ้าพูดถึง ในเรื่องของร้านนะครับทางร้านมีบริการอะไรบ้างที่ทางชอที่กุ้งจะไป support เกษตรกรในพื้นที่หรือลูกค้าของเราอะครับ
ก็มีตรวจคุณภาพน้ำนะครับ ตลอดการเลี้ยงนับตั้งแต่ก่อนปล่อยกุ้งจนถึงว่าครับจับกุ้งก็คือโปรแกรมการเช็คคุณภาพน้ำให้กับลูกค้าเนี่ย นะครับหนึ่งถ้ากรณีที่ว่าเขาจะเช็คเป็นโปรแกรมก็แนะนำให้เช็คอาทิตย์ละ1 ครั้ง นะครับแต่ถ้ากรณีฉุกเฉินก็มีปัญหาขึ้นมาก็มาเมื่อไหร่ก็ได้นั่นคือในส่วนของคุณภาพน้ำ การตรวจคุณภาพน้ำเนี่ยก็จะแยกวิเคราะห์ออกมาตั้งแต่การวัดค่าความเค็ม pH นะครับอัลคาไลน์ไนไตรท์แอมโมเนีย
อืมครับ
แร่ธาตุรวมไปถึงการตรวจเช็คค่าแพลงก์ตอนแล้วก็การเพาะเชื้อในน้ำด้วย
อืมครับ
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเป็นการตรวจในสุขภาพกุ้ง นะครับก็กุ้งมาวิเคราะห์มาตรวจเข้ากล้องจุลทรรศน์ขึ้นจอให้ลูกค้าได้เห็น
อืม อืมครับ
นะครับตรวจดูภายนอกตรวจดูภายใน นะครับภายนอกก็จะเน้นตรวจพวก ดูพวกพยาธิพวกตะกอนต่างๆนะครับแล้วก็ ภายในก็จะเน้นตรวจในเรื่องของ สภาพของตับกุ้งนะครับปูตับเอยเม็ดไขมันเอย นะครับเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะวิเคราะห์บอกได้ในเรื่องราวของสุขภาพกุ้ง นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำตามปัญหาที่เจอแล้วก็มีการเพาะเชื้อด้วยในกุ้งเนี่ยนะครับว่ามีเชื้อเนี่ย
ครับ
เข้าไปทำลายตัวกุ้งแล้วหรือยังอะไรแบบนี้ครับก็จะได้คำแนะนำกันไปนั่นในส่วนของแลบนะครับ ก็คราวนี้จากแลบเนี่ยก็มาในส่วนของการให้บริการด้านสินค้าที่จำเป็นนะครับเกษตรกรนะครับตั้งแต่อาหารกุ้งนะครับผมเนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารกุ้งแล้วก็ เป็นตัวแทนจำหน่ายพวกเวชภัณฑ์เคมีภัณฑ์จากบริษัทค้าปัจจัยประมาณ40บริษัทครับ
ลุงชาญมีวิธีการคัดเลือกยังไงที่จะนำมาวางจำหน่ายในร้านของเราอะครับ
บริษัทหนึ่งเนี่ยก็ต้องคัดเลือกสินค้าตัวที่ดีๆจริงๆเอามาลง นะครับไม่ได้ว่าคุณมีสินค้า10ตัวแล้วจะลงสินค้าที่ร้านช.เทคนิคกุ้งได้ทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับต้องผ่านการทดลองผ่านการทดสอบ ถึงความพอใจก่อนนะครับอาจารย์ถึงจะคัดเลือกสินค้ามาลงในร้านบางบริษัทเขาก็ได้แค่ตัวเดียว
อืม อืมครับ
นะครับเขาพยายามจะส่งสินค้าเข้ามา เรื่อยๆผมบอกแล้วก็ไม่ปิดกั้นกันแล้วแต่ใครมีสินค้าดีก็มานำเสนอ
อืม
นะครับคุณสอบตัวที่1ที่2ที่3ผ่านนะครับคุณก็ขายสินค้าตัวที่4ที่5ได้ แต่ถ้าคุณขายอยู่แค่ตัวเดียวได้ตัวอื่นไม่สามารถเช็คได้ก็เราค้าขายเพียงตัวเดียว
อืม อืมครับ
ครับไม่ได้ว่าจะขายสินค้าทั้งหมดทุกบริษัทที่มีนะครับ
อืม ครับเรียกว่าเรียก
บางบริษัทอื่นก็นำมาเสนอแต่ว่าเราก็ มาดูแล้วมันไม่ตรงกับประเด็นของการเอามาใช้ของเราก็ทำการบ้านกันมาใหม่
อืม อืมครับ
นะครับใช้เปิดโอกาสตลอด
ในส่วนของการผ่านการทดสอบนะครับคือการทดสอบของตัวลุงชาญเองด้วยเป็นหลัก
ใช่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่จะ ดูผลการใช้ ในสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราจะสังเกตจากน้ำหรือกุ้งในบ่อที่เราใส่สินค้านั้นๆไปนะครับผมยกตัวอย่างว่าสินค้าตัวไทยเอ็กตร้าพลัสแบบเนี้ยนะครับของบริษัทไทยเอ็กตร้าเนี่ย
ครับผม
ใหม่ๆก็เอาสินค้ามาให้ผมทดลอง20กระสอบ
อืม
ตอนแรกผมก็มองมันก็รสชาติทั่วไป
ครับ
นะครับก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากมาย นะครับถ้าจะให้ซื้อมาใส่เลยบางทีผมก็บอกว่าผมไม่เอา
อืม
แต่ว่าบังเอิญว่าบริษัทเองเขาก็ ให้สินค้ามาเป็นการทดลอง
อืมครับ
ใช้นะครับฟรี
อืม
ผมก็โอเคไหนๆก็คุณให้ผมใช้แล้วผมจะไปใช้แต่ว่าผลออกมายังไงเดี๋ยวผมขอให้ข้อมูลกลับตามความเป็นจริงที่ผมเห็นนะผมก็เลยเอาตัวไทยเอ็กตร้าพลัสเนี่ยไปใช้ในกุ้งตามที่บริษัทก็แนะนำมา
อืม ครับผม ครับ
ครับพอเราไปใช้แล้วเนี่ยปรากฏว่า สิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือความแข็งแรงของกุ้ง
อืมครับ
การลอกคราบที่มีมากขึ้นนะครับเรื่องแผลเรื่องเปลือกเรื่องอะไรต่างๆนะครับแร่ธาตุทั่วๆไปเหมือนเราใช้เนี่ยโดยเฉพาะแร่ธาตุจีนเนี่ยพอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะละลายหมดเกลี้ยงเลย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ตัวแพลงก์ตอนเนี่ยนะครับจะดูดไปใช้ประโยชน์ไปก่อนทำให้น้ำเขียว
อืม ครับผม
แต่พอเรามาใช้ตัวไทยเอ็กตร้าปุ๊บเนี่ย แพลงก์ตอนมันกลับไม่บูมนะครับน้ำไม่เข้ม นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งกุ้งก็มาใช้ประโยชน์ได้ทั้ง ส่วนหนึ่งก็คือละลายก็แต่ตัว กุ้งเอาไปใช้ได้แต่ส่วนหนึ่งก็คือกุ้งเนี่ยชอบมาแทะกินสังเกตจากในยอเนี่ยกุ้งเข้ามาล้อมกินกันเต็มเลยถ้ามันขาดแร่ธาตุเนี่ยตัวไหนขาดก็มากิน
อืม ครับ
ก็เลยทำให้เรามองเห็นสังเกตตรงนี้ดูว่าโอ้มันเข้าท่ามันเข้าท่า นะครับก็หลังจากนั้นก็เอาน้ำมาตรวจผลแลบอะไรต่างๆเนี่ยครับก็พบว่า ตัวแร่ธาตุตัวเนี้ยไม่มีผลทำให้เป็นต้นบูมในบ่อแล้วก็
อื ม
เราก็เห็นว่ากุ้งเนี่ยที่มองเห็นอยู่ก็มันดีขึ้นก็สั่งเข้ามาใช้คราวนี้มาใช้ก็จับผลกันตลอดการเลี้ยง นะครับพอเลี้ยงไปตลอดขอบตลอดเทอมจริงๆเนี่ย นะครับเราเริ่มขายกุ้งเป็นได้จากเมื่อก่อนเนี่ยขายกุ้งเป็นไม่ได้เพราะว่าสีเราไม่ได้ สีกุ้งเนี่ยนะครับสำคัญมากกับการจับกุ้งเป็นเนี่ย
อืมครับ
ซึ่งกุ้งเป็นเนี่ยก็พูดถึงว่าจริงๆแพจับแล้วเนี่ยเขาเรียกกุ้งเกรดพรีเมียม
ครับผม
นะครับเขาจะจับกุ้งเป็นพาไปต้มกุ้งจะต้องเป็นสีแดงเข้ม
อืมครับ
นะครับพอเราใช้ได้ตัวนี้ตอนจับผมก็เลย ออกับมันเลยว่าโอเคสินค้าเขาเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว นะครับก็เริ่มมีการสั่งสินค้าลงมา แนะนำเกษตรกรในพื้นที่ให้ใช้สินค้ากัน นะครับสุดท้ายชาวบ้านก็คนเลี้ยงกุ้งทั่วไปก็สามารถที่จะ เริ่มเอาสินค้าจาก5 สอบ 10 กระสอบเนี่ยนะครับคราวนี้ก็เริ่มสั่งกันเป็นตัน
อืมครับ
นะครับสั่งกันเป็นรถนะครับก็ไปลงกันตามปากบ่อ บางคนก็หุ้นกัน3 ราย 4 ราย 5 รายสั่งเป็นคันรถไปลงแล้วก็แบ่งกัน นะครับซึ่งเราก็ทำตลาดในลักษณะแบบนี้ครับ
อืมครับ อืมครับทีนี้พอเราจุดตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาให้ทดลองใช้จนถึงทุกวันนี้ครับลุงชาญ รู้จักไทยเอ็กต้า มากี่ปีแล้วครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยมันจะครบ1 ปีกว่าๆนะครับเพราะวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันกุ้งเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมปี62เนี่ยนะครับ
ครับ
วันนั้นสินค้าก็เริ่มมาแนะนำผมในช่วงงานวันกุ้ง
อืมครับ
นะครับเอาสินค้ามาให้ทดลองใช้ในวันกุ้งที่ งานวันกุ้งสงขลานครศรีเนี่ยนะครับเราจัดในเดือนพฤษภาคมเมื่อปี 62นะครับเริ่มจากวันนั้นนะครับจนมาถึงปัจจุบันครับ
อืม อืมแล้วระยะเวลาที่ลุงชาญตัดสินใจเลือกแบบว่า มันดีแน่นอนเลยมันสักระยะเวลาสักกี่เดือนครับ
ก็ประมาณ2 เดือนครับเห็นผลครับ
อืม ก็คือเริ่มจากกุ้งสักประมาณยังไงครับลุงชาญที่เราแบบดูผลว่า
ตอนนั้นผมไปใช้ในช่วงกุ้งเล็กครับกุ้งอยู่ประมาณสัก15 ถึง 20 วัน
อืมครับ
นะครับเริ่มทดลองดูลักษณะของกุ้งที่ เลี้ยงอยู่ นะครับแล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปอีกจนกระทั่งกุ้งจับ
อืมครับ
พอจับเนี่ยเราจับออกมาแล้วกุ้งก็ได้คุณภาพดีมากเจอ
อืม
ปัญหาเรื่องกุ้งเปลือกนิ่มตัวหลวมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็น้อยแต่ผมชอบใจที่สุดคือเป็นต้นมันไม่บูมครับและ
อืม อืม
ธาตุตัวนี้เป็นต้นไม่บูม
อืมอันนี้คือแบบหลักๆที่เราเห็นเลย
ใช่ครับใช่เพราะการเลี้ยงกุ้งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าแพลงก์ตอนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
คนส่วนใหญ่จะมองข้ามเรื่องของแพลงก์ตอนโดยเฉพาะแพลงก์ตอนตอนนี้นะครับมันเป็นแพลงก์ตอนพิษเยอะมาก
อืม
ผมเรียกมันว่าวัชแพลงก์ตอนนะครับ
วัดฉะแพลงก์ต้อน
ใช่วัชแพลงก์ตอนก็คือเหมือนวัชพืชนี่แหละคือพืชที่เราไม่ต้องการ
ครับผม
นะครับมันจะมีแพลงก์ตอนดีกับแพลงก์ตอนร้ายแพลงก์ตอนร้ายเนี่ยผมเรียกมันว่าวัชแพลงก์ตอน
อืม ครับผม
ก็คือเป็นแพลงก์ตอนพิษที่เข้ามาในบ่อแล้วมันสร้างปัญหาให้กับกุ้ง
อืม
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยไปมองในเรื่องของปัญหาตรงนี้ นะครับการวิเคราะห์การดูคุณภาพน้ำก็ไม่ได้ส่องแพลงก์ตอนกัน
อืมครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเจอขี้ขาวขึ้นมาก็บางทีไปโทษ ในสิ่งปัจจัยที่มันไม่เกี่ยวข้องด้วยอะไรแบบเนี้ยเหมือนกรณีบางคนเนี่ยก็คือไปมองในเรื่องของอาหารกุ้ง นะครับก็ไปมองว่าวันนี้เปลี่ยนวัตถุดิบจากปลาป่นมาเป็นถั่วเหลืองทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของขี้ขาว ผมบอกถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทุกบ่อที่ใช้อาหารกุ้งนี้ไปก็ต้องเป็นขี้ขาวหมดถ้าเป็นแบบนั้นถูกไหมครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
แต่ขณะที่ว่า มันไม่ได้เป็นหมดทุกบ่อเนี่ยนะครับใช้อาหารไป10 บ่ออาหารตัวเดียวกันเนี่ยแต่มันเป็นขี้ขาวแค่3 บ่อ4 บ่อแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันก็คงจะไม่ใช่เรื่องของอาหาร คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าถ้าไม่ใช่เรื่องอาหารแล้วเป็นเรื่องอะไร ไปดู3 บ่อ4 บ่อที่เป็นขี้ขาวในจำนวน10 บ่อเนี่ย ก็ทุกบ่อจะมีปัญหาเรื่องน้ำเข้มน้ำเขียว
อืมครับ
พอน้ำเข้มน้ำเขียวเราเอาน้ำพวกนี้มาตรวจมาวิเคราะห์ดูว่า น้ำเข้มน้ำเขียวมันเกิดจากสาเหตุเป็นต้นตัวไหน
อืมครับ
นะครับก็ไปเจอเป็นต้นพิษนะครับโดยเฉพาะบางตัวเนี่ยเหมือนกลุ่มของยูกิน่าเองเนี่ยนะครับร้ายมากตัวนี้
ครับ
บ่อที่มียูกิน่าทุกบ่อจะเจอปัญหาก็คือขี้ขาว บ่อที่เป็นขี้ขาวมาตรวจแพลงก์ตอนก็จะเจอยูกิน่าแล้วเราก็เลยฟันธงขึ้นมาว่าวันนี้แพลงก์ตอนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้กุ้งเป็นโรคขี้ขาว
อื
เพราะมันมีตัวสารดีไอตัว toxin เนี่ยเยอะมากในตัวยูกลีน่าเนี่ย
ครับ
แล้วก็เวลามันแตกตัวออกมาเนี่ยมันก็ปลดปล่อยพวก แบคทีเรียออกมาจากในเซลล์ของมันด้วย นะครับพอมันเข้าไปในลำไส้ของกุ้งเนี่ยมันไปแตกขึ้นมาเนี่ย นะครับนอกจากปล่อยสารพิษให้กับทำให้กุ้งเครียดแล้วเนี่ยนะครับ ลำไส้อักเสบและขี้ขาวร่วมทำลายไอตัวแบคทีเรียที่แตกออกมาเนี่ย ก็ไปร่วมทำลาย อีกทีหนึ่งทำให้ ผนังลำไส้เนี่ยเกิดการอักเสบ
อืมครับ
นะครับแล้วก็หลุดลอกออกมากลายเป็นขี้ขาว
อืมครับผม
ของผมเองนะครับนี่คือในความคิดเห็นของลุงชาญเองเป็นแบบนั้น
ครับ อยากจะให้แนะนำวิธีการใช้หรืออัตราส่วนในการใช้
ตอนแรกๆผมก็ไม่คิดว่าในช่วงกุ้งเล็กมันมีความจำเป็นนะครับเพราะเรามองเห็นว่ากุ้งเล็กตอนใหม่ๆครั้งแรกนะครับผมเลี้ยงเพราะว่าเรามาใช้ในช่วงกุ้งประมาณ
ครับ
15-20 วันแล้ว แต่พอมาในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมก็มาจับประเด็นตั้งแต่ว่าวันปล่อยเลย
ในช่วงที่ปล่อยกุ้งเนี่ยนะครับก็คือลุงจานจะใช้ไทเอ็กซ่าเนี่ย1กระสอบต่อกุ้ง 200,000 ตัวนะครับนั่นก็คือในตอนที่เรากำลังปล่อยกุ้งนะครับก็คือลงไปก่อนที่จะปล่อยกุ้งประมาณสักครึ่งชั่วโมง นะครับแต่ถ้ากุ้ง 600,000 ตัวแบบเนี้ยก็คือต้องใช้3กระสอบ นะครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณกุ้งที่จำนวนกุ้งที่เราปล่อยวันนั้นว่ามีมากน้อยแค่ไหนก็คือยึดหลักว่า 200,000 ตัวเนี่ยนะครับใช้ตัวไทเอ็กซ่าเนี่ย1กระสอบ นะครับซึ่ง วิธีการนี้จะช่วยให้กุ้งเนี่ยนะครับมีอัตรารอดที่สูงมากนะครับแล้วก็แนะนำไปถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่าถ้าจะใช้ตัวแร่ธาตุไทเอ็กซ่า นะครับในช่วงที่ปล่อยกุ้งเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับก็แนะนำแบบ
หลังจากนั้นทุกคืนผมจะจัดโปรแกรมการลงแร่ธาตุ ในช่วง15วันแรกเนี่ยก็คือลงคืนละ1กระสอบคืนละ1กระสอบทุกคืน
อืมครับ
นะครับพอ1 ทุ่มเนี่ยก็คือจะลงไทก้าพลัสที่หัวสะพานวันอาหารกุ้งแล้ว นะครับลงร่วมกับโพแทสเซียมด้วย
ครับ
นะครับโพแทสเซียม5กิโล ร่วมกับไทก้า1กระสอบ1กระสอบก็คือ20กิโล
ครับ
นะครับก็ลงทุกหัวค่ำครับในช่วงที่15วันแรก ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดว่ากุ้งเนี่ยนะครับจะอัตรารอดสูงมาก นะครับ
ครับ
และก็จะลอกคราบดีครับ
อืมครับ
ไม่จ๊อก ตัวไม่ซีดเนื้อไม่ขุ่น นะครับซึ่งการที่ว่ากุ้งไม่จ๊อก กุ้งไม่ซีด เนื้อไม่ขุ่นเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายที่จะบอกว่ากุ้งบ่อนี้เนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเป็น EMS เนี่ยน้อย
อืม
นะครับหรือไม่เจอ EMS แต่ถ้าบ่อไหนที่เจอปัญหาของกล้ามเนื้อขุ่นเนื้อขาวกุ้งซ็อกกุ้งเครียด กุ้งตัวเกร็ง นะครับช่วง15วันแรกเนี่ยถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยหลังจากนั้นก็ เราจะเจอปัญหาที่จะตามมานั่นก็คือโรค UF ครับช่วงต่อไปก็คือหมายถึงว่าพอเริ่มเช็คยอได้ตรงนั้นนะครับเราก็ มาใช้อัตราส่วนของแร่ธาตุกับอาหารเนี่ยที่ 40% สมมติว่าผมให้อาหารไป50 กิโล
ครับ
นะครับ ก็เท่ากับว่าใช้ตัวไทเอ็กต้าเนี่ย 40% ก็5 4 20ก็เท่ากับว่า1กระสอบ นะครับ
อืมครับ
ในขณะที่ถ้าอาหารมันปรับขึ้นไปเรื่อยๆสมมติว่าขึ้นไปที่100 กิโลคือ4กระสอบอาหารเนี่ยนะครับ เราก็จะปรับตัวไทเอ็กต้าขึ้นไป 40% ก็คือ2กระสอบ
อืมครับ
นะครับก็ปรับอัตราส่วนโดยประมาณไม่ถึงกับว่าต้องเป๊ะคือทีเดียวนะครับโดยประมาณ
อืม ครับ
นะครับเหมือนขณะนี้เนี่ยผมกินอยู่10กระสอบ10กระสอบก็เท่ากับ250กิโล นะครับ250กิโลก็ใช้คืนประมาณ5กระสอบ ก็ไม่ถึงกับว่าต้องจิ้มเครื่องเลขกันเป๊ะๆแต่ว่าโดยสัดส่วนแล้วประมาณสัก 30-40% ของอาหารที่ใช้
อืมครับ
นะครับซึ่งถ้าเราใช้แบบนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่เจอปัญหาเรื่องของการลอกคราบเรื่องของเปลือกนิ่ม ไม่เจอในเรื่องของตัวช็อกตัวงอ
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเราดูดเลนขึ้นมาเนี่ยเราแทบจะไม่เจอปัญหาเรื่องกุ้งติดหัวดูดขึ้นมาเลย
ก็คืออัตราส่วนกับอาหารเนี่ยครับคือใช้ต่อไปจนถึงวันจับเลยไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับใช้จนถึงวันจับเลยครับ
อืม โอเคครับ
ใช้แร่ธาตุเนี่ยเป็นรูปแบบของการเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมป้องกัน
ครับ
นะครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้แร่ธาตุในเรื่องของการใช้แก้ปัญหา
อืม
แต่มาแก้ปัญหาเนี่ยคือรอให้กุ้งตัวซีดไปเจอยกยอและตัวคดตัวงอ
อืม
นะครับเจอลักษณะแบบนี้แล้ว เขาถึงจะเอาแร่ธาตุมาอัดเพื่อแก้ปัญหา
อืม
ซึ่งลักษณะแบบนั้นเนี่ยผมบอกได้ว่าถามว่าได้ผลไหมมันก็ได้ผลแต่ว่ามันได้ผลระดับหนึ่ง
อืม
นะครับคือรอให้ปัญหาเกิดแล้วมาแก้แต่ของผมเนี่ยคือไม่ต้องรอให้ปัญหาเกิดคือเราใช้ในโปรแกรมป้องกันลงทุกคืนทุกคืน นะครับซึ่งจริงๆแล้วถามว่า
อืม
ต้นทุนค่าแร่ธาตุที่เราใช้ไปหรือปริมาณแร่ธาตุที่ใช้เนี่ยสมมติว่าเราใช้อาหารไปทั้งหมด10 ตันเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้อยู่ประมาณสัก5 ตันนะครับตลอดการเลี้ยงเนี่ยนะครับก็คือผมจะสั่งมาใช้เนี่ยก็จะมี ถ้าอาหาร10 ตันก็อยู่ประมาณสักไม่ถึง5 ตันนะครับใช้จริงๆเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสัก3 ตันถ้าคิดแล้วก็คือ 40% ของอาหารที่ใช้พอจะให้เป๊ะๆกันจริงๆเนี่ยเหมือนว่าอาหารเรา10 ตันเนี่ยก็เท่ากับว่าใช้ไทก้าไปทั้งหมดเนี่ยก็คือ4 ตัน
อืมครับผม
ก็คือ 40% นั้นหมายถึงว่าเอาเป๊ะๆกันเลยแต่ว่ามันจะวิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับประมาณ 30-40%
อืมลุงชาสรุปอีกทีหนึ่งว่าข้อดีหลักๆเลยที่แบบเห็นชัดๆเลยของแร่ธาตุไทยเอ็กต้ามีอะไรบ้างครับ
ข้อที่หนึ่งเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับแร่ธาตุที่ใช้โดยทั่วไปในตลาดนะครับเป็นแร่ธาตุที่เราต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้หนึ่งราคาแพงแล้วนะครับเราต้องขาดดุลการค้ากับต่างประเทศเยอะมากในเรื่องของการสั่งแร่ธาตุเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆถ้าเป็นไทก้าเนี่ยเราถือว่าวันนี้ไม่ได้เป็นแร่ธาตุที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ครับ
มันเป็นแร่ธาตุในเมืองไทย นะครับเป็นแร่ธาตุรวมที่ทางบริษัทเองก็ทำสูตรออกมาแล้วก็ให้คนเลี้ยงกุ้งใช้โดยที่ว่าเงินเราไม่ไหลออกไปต่างประเทศเลยนั่นข้อที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ข้อที่สองก็คือตัวนี้ใช้แล้วเนี่ยผลออกมาเป็นที่น่าพอใจมากนั่นก็คือในเรื่องของตัวกุ้งเองที่ผมบอกว่าคือกุ้งเนี่ยนะครับจะได้รับแร่ธาตุทั้งรูปแบบของการอาบและการกิน นะครับตัวนี้มันกินได้ด้วยแล้วก็มันอาบด้วยต้องกินทั้งอาบกุ้งเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง
อืม อืมครับ
ๆครับแล้วก็ผลที่ออกมาก็คือกุ้งเนี่ยจะสีสวยตัวสวย นะครับ เวลาจับกุ้งออกมาก็คือจะได้กุ้งที่เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็ผลพวงที่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการบูมของแพลงก์ตอนพิษในบ่อเนี่ยนะครับจะเกิดน้อยมาก
อืมครับ
ที่เป็นการใช้แร่ธาตุประเภทที่ละลายน้ำอย่างแคลเซียมแมกนีเซียมคลอไรด์เหล่านี้นะครับที่ใส่ลงไปเนี่ยก็จะทำให้พวกนี้แพลงก์ตอนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก
ประสบการณ์30 ปีเนี่ยผมอยากให้คุณชายแนะนำหน่อย คือหัวใจสำคัญเลยการดูแลคุณภาพน้ำครับว่าหลักๆเลยคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาควร
หลักๆเลยคือ
ดูแลยังไงบ้าง
คุณภาพน้ำเนี่ยนะครับก็คือหลักๆเลยจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของคุณภาพน้ำเนี่ย ผมให้จัดการในหลักการที่ว่าคือมันต้องพึ่งวิชาการนะครับเหมือนการใช้แร่ธาตุแบบนี้นะครับวันนี้คุณรู้อย่างไรว่ามันขาดแร่ธาตุนะครับหนึ่งคุณอาจจะต้องเอาไปวัดไปตรวจไปเช็คนะครับการเติมแร่ธาตุถึงจะรู้ว่าวันนี้แร่ธาตุขาดมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราใช้ในโปรแกรมป้องกันจะดีกว่าการที่เราแก้ปัญหาไหมถ้าสมมติรอให้มันขาดเราไปใส่อย่างเนี้ยกับการที่ว่าเราใส่ไว้อย่าให้มันขาดเนี่ยโปรแกรมการใช้แร่ธาตุในเชิงป้องกันเนี่ยจะดีกว่าการแก้ปัญหาอย่างชัดเจน
ครับ อืมครับ อืมครับ
นะครับส่วนการตรวจเช็คคุณภาพน้ำเนี่ยก็ตรวจเช็คกันโดยละเอียดนะครับทุกตัว ทุกค่า นะครับ สัปดาห์ละ1 ครั้งอันนี้จะต้องทำ
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยสุขภาพกุ้งเองเนี่ยนะครับคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยจะต้องดูกุ้งเป็น นะครับ ยกยอขึ้นมาในกุ้งอ่อนแอไหมกุ้งดีดตัวไหมหมุนกี่เกลียว นะครับเวลาหมุนขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือต้องดูหมดตรงนี้
อืม ครับ
ความแข็งแรงของกุ้งจะเป็นตัวบอกสุขภาพของกุ้งได้
ครับ
นะครับ การกินอาหารการเช็คยอเนี่ยตรงไหนที่เป็นจุดที่หมายถึงว่าวันนี้อาหารไม่ขาดแล้วก็อาหารต้องไม่เหลือก็ส่วนใหญ่มีแต่ขาดบางคนขาดก็พอขาดแล้วถามว่าปัญหาคืออะไรก็กุ้งโตช้าครับแต่ถ้าอาหารเหลือมันก็กลายเป็นของเสียของเน่า นะครับแล้วก็กลายเป็นมลพิษเกิดขึ้นในบ่อมากมาย
อืม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าหัวใจในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะครับมันก็เป็นศาสตร์ที่หลายๆอย่างที่เอามาปฏิปต่อกันถ้าพูดในเรื่องของปัจจัยความสำเร็จในที่การเลี้ยงกุ้งเนี่ยผมต้องบอกว่าในเรื่องของผมจะให้เรื่องขององค์ความรู้เนี่ยมาก่อนวันนี้เนี่ยใครคิดจะมาเลี้ยงกุ้งเนี่ยถามว่าคุณรู้มันจริงไหมถ้าคุณยังไม่รู้ให้คุณไปเรียนรู้มาก่อนแล้วคราวนี้เนี่ยปัจจัยที่สองเนี่ยมามองเรื่องทุน
ครับ
นะครับไม่ใช่คุณมีทุนแล้วคุณจะมาเลี้ยงกุ้งโดยที่ว่าหมายถึงว่าโดยที่คุณยังไม่รู้เนี่ยซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณจะมีทุนกี่ล้านคุณก็มาทิ้งน้ำหมดเลยครับ
อืมครับ อืมครับ
เลือกทำเลที่ดี นะครับทำเลที่ดีเนี่ยบางทีมันจะ ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับแต่ถ้าเราได้ทำเลเลี้ยงกุ้งมาเนี่ยเราจะ วางระบบฟาร์มจัดการแบบไหนให้ทำเลเลี้ยงกุ้งตรงนั้นเหมาะสม กับพื้นที่นั้นๆด้วยการจัดการคุณภาพน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญ ในปัจจัยความสำเร็จนะครับตรงนี้ต้องเป็นหลักวิชาการหน่อย
อืม
นะครับการตรวจคุณภาพสุขภาพกุ้งการวางโปรแกรมอาหารให้กุ้งกินนะครับการวางโปรแกรมแร่ธาตุเครื่องไม้เครื่องมือในการเลี้ยงกุ้งก็ต้องมีความพร้อม
ครับ อืมครับ
นะครับอุปกรณ์เนี่ยสำคัญแล้วก็สุดท้ายก็คือในหัวข้อของคนเลี้ยงกุ้งผมจะให้ความสำคัญมากตัวนี้ถือว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญวันนี้ถ้าเราเป็นเถ้าแก่เนี่ยนะครับคนเลี้ยงกุ้งเราเนี่ยนะครับลูกน้องเราตรงนี้ต้องเก่งต้องดูกุ้งเป็นน้ำเป็น
ครับ
แก้ปัญหาเป็นนะครับรายงานปัญหาเสมอนะครับโดยเราเป็นเถ้าแก่ก็ถ้าลูกน้องรายงานปัญหามาก็ต้องแก้ปัญหาให้กับบ่อได้เถ้าแก่ไม่เข้าใจลูกน้องก็ไม่เข้าใจต่างคนก็ไม่เข้าใจแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้
อืมครับ
ก็เลยผมนับหนึ่งที่องค์ความรู้ครับ
ทีนี้ผมอยากให้ฝากที่เกษตรกรนะครับว่ากำลังมองหาแร่ธาตุอยากให้คุณชาญแนะนำทำไมถึงอยากให้ทดลองใช้
นะครับจริงๆเนี่ย ผมสมมติว่าวันนี้เกษตรกรท่านใด นะครับยังสับสน ในเรื่องราวของการใช้แร่ธาตุในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะครับก็ใช้ทราบเป็นตัวเลือกตัวหนึ่ง นะครับให้ลองพิจารณาลองนำไปใช้ดูในโปรแกรมของการลงแร่ธาตุกุ้ง
อืม
นะครับเหมือนผมบอกว่าไม่ต้องรอให้เจอปัญหาแล้วใช้นะครับใช้เป็นโปรแกรมป้องกันด้วยไทเอ็กซ่าเนี่ย นะครับแต่ว่าก็หมายเหตุไปนิดหนึ่งนะครับถ้าไทเอ็กซ่าอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราเลี้ยงกุ้งแน่นมากๆเนี่ย ได้ละ200,000 300,000เนี่ยนะครับท่านจะต้องเอาตัวโพแทสเซียมเนี่ย ไอ้ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัวแดงวัวแดงเนี่ยนะครับไปร่วมด้วย
ครับ
นะครับก็จะทำให้การเลี้ยงกุ้งเนี่ยลื่นมาก
ฝากถึงร้านชอเทคนิคหน่อยครับ
เจอนิกุ้งเองก็คือถือว่าเป็นเราด้วยสโลแกนที่บอกว่าสุขภาพกุ้งของท่านคืองานของเรานะครับเลี้ยงกุ้งมีปัญหาปรึกษาชอเทคนิคกุ้งนะครับก็สโลแกนนี้ใช้ได้มาตลอดแล้วก็เราเองก็จะทำงานตามสโลแกนนะครับนั่นก็คือเอาเรื่องราวของวิชาการเป็นตัวนำนะครับการขายการค้าพาณิชย์เป็นตัวตามนะครับก็จะเอาวิชาการนำเสมอครับในการทำตรงนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องได้คนเลี้ยงกุ้งนะครับอยากจะมาใช้บริการนะครับก็ปรึกษากันมาหรือจะโทรสอบถามกันมาก็ได้นะครับใช้จริงจังกันมาหาลุงชาญเอง
ครับผม ครับ
แล้วก็จะใช้ความรู้ประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับให้ข้อมูลแนะนำกันไปนะครับบางคนก็ไลน์มาสอบถามกันเยอะเหมือนกันในเรื่องของการเลี้ยงกุ้ง
อืม
นะครับซึ่งบางทีเขาสามารถถ่ายภาพถ่ายคลิป
ครับ
ออกมาปัญหาเหล่านี้นะครับส่งมาในไลน์ของลุงชาญแล้วก็ชาญเองก็จะตอบไปตามไลน์ตามข้อมูลเหล่านั้นนะครับก็จะชัดเจนกว่าที่เราโทรมาถามด้วยซ้ำของผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์ใช้ร่วมกันครับ
ครับ
092-325-1659
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงชาญมากเลยครับว่าโอ้โหได้ความรู้เยอะเลยสวัสดีครับลุงชาญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ